สวัสดีครับ ก็เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ตัวแรกก็เป็น preview นะครับในตัวของ Asian Pharmaceutical นะครับหรือ เอ พี ซี โอ นะครับเอ่อเราก็คาดว่าผลประกอบการในปี ห้าหก เนี่ยจะยังคงเติบโตตามเป้านะครับที่ตั้งไว้คือ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เนื่องจากบริษัทเนี่ยจะมีรายได้จากการขายสินค้าเพิ่มขึ้นนะฮะจาก สาม เหตุการณ์หลักที่เกิดขึ้นในรอบปีก็คือการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผ่าน telemarketing นะครับมากขึ้น สอง ก็คือการเพิ่มรายการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ต่างๆผ่านโทรทัศน์แล้วก็สามนะฮะยอดขายจากต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ใน อินโดนีเซียเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์นะครับซึ่งจากคาดการณ์ทั้งปีเนี่ยเรามองว่าผลประกอบการในไตรมาสสี่เนี่ยจะเติบโตสูงกว่าเท่าตัวนะครับเทียบ year on year แล้วก็ Q on Q โดยมองว่าจะโต หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับโดยกำไรเนี่ยจะมาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับแม้มองว่าเศรษฐกิจในไตรมาสสี่เนี่ยจะได้รับผลกระทบจากปัญหาเรื่องการเมืองนะฮะส่งผลให้การจับจ่ายใช้สอยในช่วงปลายปีเนี่ยไม่คึกคักนะครับแต่ทางฝ่ายก็คาดผลกระทบนี้เนี่ยจะส่งผลต่อยอดขายของตัว เอฟโก้ เนี่ยเพียงเล็กน้อยนะครับโดยภาพรวมนะครับทั้งปีเนี่ยเรายังคาดว่าเป้าการโตของกำไรที่ หกสิบ เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังเป็นไปได้นะครับโดยมองกำไรทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า ล้านบาทนะครับทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะครับสำหรับตัว เอฟโก้ นะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ สิบสี่บาทห้าสิบ นะครับ ก็อัปเดตนะครับในตัวของ อีสวอล นะครับ พบว่าในสองเดือนแรกนะครับของไตรมาสสี่นะครับปริมาณการขายน้ำดิบเนี่ยลดลงไป เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year ก็ถือว่าลดลงค่อนข้างมากนะครับเมื่อเทียบกับหลายปีที่ผ่านมาสาเหตุหนักเมื่อมาจากลูกค้าเนี่ยมีการลดกำลังการผลิตนะครับโดยเฉพาะในส่วนของปิโตรเคมีนะครับมีการหยุดซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็บริษัทบางแห่งในพื้นที่เนี่ยใช้น้ำจากสระน้ำสำรองที่ได้น้ำจากตอนช่วงหน้าฝนนะฮะแล้วก็บางรายเนี่ยมีการงดการซื้อน้ำดิบนะฮะเนื่องจากไปหาซื้อในแหล่งอื่นนะครับส่วนธุรกิจน้ำประปาเองเนี่ยยังคงโตเป็นปกตินะครับที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาได้มีการประกาศลดราคาน้ำดิบนะครับให้กับกลุ่มอุปโภคบริโภคเพื่อนำไปผลิตเป็นน้ำประปาของการประปาภูมิภาคนะครับซึ่งมีสัดส่วนในการขายเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการขายรวมนะครับโดยในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาจะลดให้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง บาทต่อลูกบาศก์เมตรนะครับลงมาอยู่ที่ เก้าจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับแล้วก็ในปี ห้าเจ็ด เนี่ยเดิมนะครับจะเก็บที่ สิบเอ็ด บาทก็จะเก็บที่ เก้าจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับส่วนในลูกค้ากลุ่มอื่นๆเนี่ยยังคงปรับขึ้นที่ลูกบาศก์เมตรละ ห้าสิบ สตางค์นะครับจากยอดขายน้ำดิบที่ชะลอตัวลงนะครับแล้วก็การปรับลดราคาน้ำดิบในช่วงของเดือน สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยเราคาดว่าตัวรายได้จะลดลงนะครับเทียบ year on year ในไตรมาสสี่นะครับแต่กำไรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เนื่องจากสาเหตุค่าใช้จ่ายขายบริหารที่ลดลงเพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ครบรอบ ยี่สิบ ปีการก่อตั้งบริษัทเข้ามา สูงเหมือนปีก่อนนะครับเอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากการปรับลดราคาน้ำดิบนะครับแล้วก็การโตในไตรมาสสี่ของน้ำดิบที่ชะลอตัวลงเราก็มีการปรับลดกำไรในปี ห้าหก กับ ห้าเจ็ด ลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาพื้นฐานเนี่ยปรับลงมาอยู่ที่ สิบสองบาทเจ็ดสิบ นะครับก็แนะนำทยอยซื้อนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นอัปเดตในตัวของ เอส วี ไอ นะครับเอ่อก็คาด ในไตรมาสสี่เนี่ยผลการดำเนินงานเนี่ยจะทำสถิติสูงสุดนะครับซึ่งจากการสอบถามแนวโน้มในไตรมาสสี่เนี่ยยอดขายน่าจะเพิ่มขึ้นได้สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบ Q on Q นะครับเนื่องจากคำสั่งซื้อของลูกค้ารายใหม่นะครับที่เริ่มทยอยเข้ามาในช่วงของไตรมาสสี่นะครับแล้วก็อานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนค่าลงก็ส่งผลให้ margin เนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นด้วยนะครับในขณะที่ทั้งปีเนี่ยเราคาดว่ายอดขายจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ล้านเหรียญนะครับหรือเพิ่มขึ้นประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ในเรื่องของการรับรู้กำไรพิเศษนะครับ ในช่วงของน้ำท่วมนะครับเขาได้มีการบันทึกนะครับ ผลกระทบจากน้ำท่วมเข้ามา ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทนะครับซึ่งรับรู้เข้ามาแล้วในปีห้าห้าเนี่ยเก้าร้อยสิบล้านนะยังเหลืออีกประมาณ ร้อย พันห้าสิบแปด ล้านบาทนะครับโดยในสองเดือนแรกของไตรมาสสี่เนี่ยจะรับรู้เข้ามาอีกสี่ร้อยล้านนะส่วนที่เหลือเนี่ยจะยักจะไปรับรู้ในปีหน้านะครับส่วนเงิน ค่าหยุดการดำเนินธุรกิจนะฮะก็คาดว่าจะไปรับรู้ในปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับอีกทั้งในไตรมาสสี่เนี่ยจะมีการ บันทึกตั้งด้อยค่านะฮะเงินลงทุนในจีนเข้ามาสามล้านเหรียญนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อรวมแล้วเนี่ยก็ยังมองว่าไตรมาสสี่กำไรก็ยังคงดีนะฮะ จากคำสั่งซื้อลูกค้าใหม่ที่เริ่มกลับมาส่งผลให้คำสั่งซื้อมีมากขึ้นนะครับประกอบกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกก็ทำให้ทางฝ่ายคาดว่าผลการดำเนินงานปกติของ เอส วี ไอ เนี่ยจะกลับมาขยายตัวได้สองหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมมาสองปีนะครับแล้วก็บริษัทเองก็ได้หาลูกค้าใหม่อย่างต่อเนื่องซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นห้ารายนะครับเราก็ได้มีการปรับประมาณการยอดขายนะครับ ในปีห้าเจ็ดขึ้นนะครับ เป็นสามร้อยสิบเก้าล้านเหรียญหรือเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็มีการปรับสมมติฐานในเรื่องของเงินบาทลงมาอยู่เป็นสามสิบสองบาทต่อดอลลาร์ด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้ margin เนี่ยขยายตัวขึ้นเป็นสองหลักนะครับกำไรปกติเรามองไว้ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดล้านนะครับส่วนกำไรสุทธิมองไว้ที่เจ็ดร้อยแปดสิบสองล้านหรือโตสี่เอ่อ โทษที เอ่อเจ็ดร้อยยี่สิบสองล้านบาทหรือลดลง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้เนื่องจากเราไม่ได้รวมรายการพิเศษจากเงินคืนของน้ำท่วมเข้ามานะครับเราแนะนำทยอยซื้อในตัวของ เอส วี ไอ นะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ สี่บาทห้าสิบ
Advance นะคะก็ใน quarter สี่เนี่ยก็คาดการกำไรไว้ที่ แปดพันหกร้อย ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะคะ ในเรื่อง Top Line เนี่ยหรือในตัวรายได้เนี่ยอาจจะไม่โตเท่ากับทุกๆ quarter ของ quarter สี่ที่เป็นช่วง High Season นะคะ ก็เป็นเพราะว่ามีผลกระทบที่ชะลอตัวของด้านเศรษฐกิจที่ทำให้กำลังซื้อลดลงนะคะ โดยฐานรายได้ของ Advance เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในต่างจังหวัด แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรุงเทพนะคะ ดังนั้นก็มองว่าผลกระทบจากเศรษฐกิจก็กระทบกับคนที่ใช้ voice เพิ่มเพิ่มขึ้นนะคะ การเติบโตของการใช้บริการทางด้านเสียงเนี่ยหรือ voice เนี่ยก็ลดลง ในขณะที่ Data หรือรายได้จาก non voice นี่ยังเติบโตในสัดส่วนที่สูงนะคะ ก็คือโตประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นเพราะว่ามีความความนิยมในการใช้ mobile internet หรือพวก Data มากขึ้นนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะการเปิดตัว สามจี สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เมื่อตอนเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ทำให้ตัวการใช้บริการเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ตัว ปัจจุบันเนี่ยเม Advance มีลูกค้าที่ย้ายฐานลูกค้ามานะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่อยู่บน สามจี เนี่ยซึ่งเป็นใบอนุญาตเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสอง ล้านรายนะคะ ก็มีส่วนดียังไงนะคะ ก็คือในเรื่องของฐานลูกค้าเนี่ย ถ้ายิ่งมีการโอนย้ายฐานลูกค้ามาเร็วมากเท่าไหร่เนี่ยต้นทุนในการประกอบการก็จะลดลง เพราะว่าเรื่อง regulation fee ก็คือเดิมในอดีตเนี่ยจ่ายค่าส่วนแบ่งรายได้หรือ revenue sharing เนี่ยให้กับ ที โอ ที ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ถ้าลูกค้าใหม่อย่างเช่น สิบสอง ล้านรายในย้ายมาเนี่ยก็จะจ่าย เป็นต้นทุนใบอนุญาตประมาณ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าลดลงค่อนข้างมาก แล้วแต่ก็มีบางส่วนที่ลูกค้าที่ยังไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟนนะคะ คือย้ายย้ายฐานลูกค้ามาก็จริง แต่ว่าย้ายลูกค้ามาได้ก็จริง แต่ไม่ได้ถือโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ก็ยังยังมีการจับอยู่ที่บนคลื่นสอง สองกิกอยู่นะคะ ดังนั้น อยู่อยู่ที่บน สองจี อยู่นะคะ ดังนั้นก็เลยมีการจ่ายค่าโรมมิ่งด้วยเช่นกัน ก็จะมีต้นทุนบางส่วนของด้านด้านโรมมิ่งที่เพิ่มขึ้น แต่โดยรวมแล้วก็จะมองเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายก็จะมีการทยอยลดลงนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องค่าเสื่อมราคาของตัวโครงข่ายที่เพิ่มขึ้นในตัว สามจี ด้วยเช่นกันนะคะ ทั้งปีเนี่ย quarter quarter สี่เนี่ยก็จะน้อยกว่าเดิมที่เราคาดการไว้เล็กน้อยนะคะ ก็ปรับประมาณการทั้งปีของปี สองห้าห้าหก ลงนะคะ จาก สามหมื่นหกพันสองร้อย มาเป็น สามหมื่นหกพันห้าสิบแปด ล้านนะคะ ก็ลดลงไปประมาณร้อยกว่าร้อยเกือบร้อยบาทร้อยล้านบาทนะคะ ส่วนปี ห้าเจ็ด เราก็มองมีการเติบโตนะคะ ก็โดยที่หลักๆก็คือมาจากฐานลูกค้าที่ย้ายไปได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการ coverage ได้มากขึ้นในเรื่องของ network นะคะ ครอบคลุมตัวประชากรได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าห้าเจ็ด มองว่าในครึ่งปีแรกก็จะสามารถลงทุนลงทุนด้าน network ได้ครบหมดแล้วใน สองจี ก็ยิ่งจะทำให้ตัวฐานลูกค้าหรือรายได้นี่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แนะนำซื้อราคาพื้นฐาน สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ เช้านี้ก็มีข่าวดีในเรื่องของตัวไทยคมที่มีการยิงดาวเทียมขึ้นไปสู่วงโคจรเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นดาวเทียมไทยคมหกนะคะ โดยที่ยิงขึ้นสู่วงโคจรในเวลาของประเทศไทยก็คือเมื่อประมาณตีห้านะคะ ตรงนี้เราก็มองปัจจัยบวกที่ดีกับตัวไทยคมก็ในเรื่องของถ้ามีการยิงดาวเทียมไทยคมหกแล้วเนี่ยในช่วงที่ quarter สี่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการเช่าดาวเทียมดวงอื่นมาใช้แทนดาวเทียมไทยคมหกที่ถูก delay จากตัว SpaceX ที่เขาต้องเป็นคนยิงเป็นคน launch ตัว ดาวเทียมขึ้นไปนะคะเขา delay มาก็เลยทำให้เราต้องเลื่อนมายิงในตอนต้นปีนี้นะคะ ปีนี้ก็ถือว่าจะรับรู้รายได้เต็มปีสำหรับตัวดาวเทียมไทยคมหกซึ่งมีลูกค้าจองใช้แล้วถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัว ไอ พี Star เองก็หลังจากที่มีการเซ็นสัญญากับจีนเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้รับรู้รายได้เต็มปีในจีนเช่นเดียวกันนะคะ ก็แนะนำซื้อค่ะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ
ยังไม่ปิดยังไม่ปิด ต่อนะครับต่อครับ ก็ ไปดูนะครับว่ายอด ใช้ปูนซีเมนต์นะครับสิบเอ็ดเดือนนี่ก็ยังโตอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองเดือนแรกของ quarter สี่นี่โตได้ สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ เป็นช่วง low season นะครับ ก็ยังคิดว่านะครับในเรื่องของเป้านะครับปีนี้นั้นเราคิดว่าน่าจะโตได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ลองนึกถึงนะครับว่าถ้าเดือนธันวามันวันหยุดเยอะนะครับการ ใช้ปูนซีเมนต์จะตกลงไปแต่คิดว่าเป้าเนี่ยน่าจะได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเพราะสิบเอ็ดเดือนนี้ได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสภาพตลาดที่ดีเนี่ยทำให้ราคาขายเนี่ยก็ยังปรับขึ้นได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเป้ารายได้ของผู้ประกอบการหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูนใหญ่ปูนกลางโพลีนนะครับก็น่าจะเป็นไปตามคาดนะครับในขณะเดียวกันนั้นมองว่าปีหน้านะครับหรือว่าเอ่อปีห้าเจ็ดนะครับหรือปีนี้เนี่ยยังมีโอกาสเติบโตได้อีกนะครับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดูจากมูลค่างาน ก่อสร้างในมือของผู้รับเหมารายใหญ่นั้นก็ยังมีมูลค่าสูง สี่ถึงห้า เท่าของฐานรายได้นะครับแล้วก็ดูแล้วงานของผู้รับเหมาก็ยังมีมอบมียอดส่งมอบที่ไม่ขาดมือในปีนี้นะครับส่วนยอดโอนกรรมสิทธิ์ของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าน่าจะโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท้ายสุดเนี่ยพวกผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์นะครับอย่างเช่นศูนย์การค้าต่างๆ ซี พี เอ็น ก็ยังตั้งเป้างบก่อสร้างลงทุนศูนย์ใหม่นั้นเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมองว่าอุปสงค์ของปูนซีเมนต์ยังเติบโตได้ดีนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ยังไม่นึกถึงโครงการสองล้านล้านนะครับคิดว่าสองล้านล้านเนี่ยถ้า เอ่อยังติดปัญหาเรื่องการตีความกฎหมายอยู่นะครับแต่ว่าถ้าผลดีจากโปรเจกต์นี้นะครับคิดว่าน่าจะมีในปีถัดๆไปนะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยเรื่องต้นทุนการผลิตถ่านหินเนี่ยราคาก็ยังถ่านหินยังอ่อนลงต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ Margin ก็ยังไม่มีแรงกดดันเพราะฉะนั้นการทำกำไรของผู้ประกอบการปูนซีเมนต์ยังไปได้ดีนะครับโครงสร้างของตลาดปูนซีเมนต์ที่เป็นผู้ขายน้อยรายนะครับถ้าเรามองตลาดไปได้ดีเนี่ยเราคิดว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ๆอย่างเช่นปูนกลางปูนใหญ่โพลีนก็ยังไปได้ดีนะครับก็น่าจะได้ประโยชน์ โดยที่เราเลือกนะครับปูนใหญ่และปูนกลางเป็นตัวเลือกหลักเพราะว่ามีส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับหนึ่งและสองนะครับรวมทั้งมีประสิทธิภาพการทำกำไร อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี ที่ดีกว่าโพลีนนะครับราคาพื้นฐานมองไว้ที่ห้าร้อยสิบบาทและสี่ร้อยยี่สิบสองบาทสำหรับตัวปูนใหญ่และปูนกลางตามลำดับนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ